สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเรามาพบกับเพจบริการเพิ่มไลค์รวดเร็วทันใจในราคาสุดคุ้มนะครับ หรือว่า Kiss Me Like นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเพจของเรานะครับได้เตรียมพร้อมที่จะ มีนะครับ บริการใหม่นะครับผมนะครับจะเป็น Auto Post Group นะครับ พอดีว่าเพิ่งทำสคริปต์เสร็จนะครับก็ดูจาก Facebook นะครับดูจาก Facebook ดูจากเว็บไซต์ดูจาก YouTube นะครับ แล้วก็เอามาเขียนมาปรับแต่งนะครับให้สามารถ Auto Post ตามกลุ่ม Facebook ได้นะครับ ก็เพิ่งเสร็จไม่นานนี้เองก็อาจจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้ลอง test ดูนะก็โอเคครับสามารถใช้ได้ใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งอาจจะต้องแก้หนึ่งก็คืออาจจะต้องเพิ่มรูปภาพอีกสัก สองสาม รูปได้นะครับแต่อันนี้เพิ่มได้แค่รูปเดียวอยู่นะครับผมก็ยังไม่ได้แก้ นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการใช้นะครับโปรโมทสำหรับใช้สำหรับโปรโมทเพจนะครับ ให้เพจของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับตาม กลุ่มนะครับ ต่างๆนะครับเราก็จะทำการโปรโมทให้ท่านนะครับ ค่าใช้จ่ายอาจจะจ่ายเป็นสามวันนะครับราคาเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ก็ยินดีนะครับให้บริการนะครับเราจะมาดูนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมจะใช้งานผ่าน iMacros นะครับ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถแชทสอบถามได้หรือว่า ไลน์มาถามได้นะครับผม คอใน ไลน์ก็ได้นะครับจะได้ไม่เปลืองตังค์นะครับค่าโทรศัพท์นะครับผม อ่ะ เราใช้งานในผ่าน Google Chrome นะครับ อันนี้คือหน้า Facebook นะครับจะไม่ใช่ตัวที่เราจะมาปั๊มให้ทุกท่านนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวเทสนะครับให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วเข้า iMacros นะครับ นี่ครับสคริปต์ของผมที่ผมทำไว้นะครับ Post Group สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมีสคริปต์นี้ไปทำเองหรือว่าไปทำธุรกิจ เราก็ยินดีนะครับขายสคริปต์นะครับพร้อม รายชื่อ list รายชื่อกลุ่มนะครับก็ห้าร้อยกว่ากลุ่มนะครับ ก็ยินดีนะครับสอนให้ทุกท่านนะครับจนเข้าใจสามารถใช้งานได้นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวก็หลังไมค์กันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะใช้บริการนะครับก็สามวันห้าสิบบาทอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับว่าเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ตอนนี้จะมา test ให้ทุกท่านดูก่อนว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหมว่าสามารถโพสได้จริงไหม นะครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะใช้คำเป็น post group Facebook นะครับ by Kiss Kiss Like นะครับ อ่ะเราก็จะกดที่ play loop สมมติผมจะตั้งให้โพสทั้งหมด ห้ากลุ่มมันก็ตั้งเผื่อไว้ก่อนนะครับ เราก็จะทำให้ดูนะครับ กดที่ play loop เลยครับโค้ดก็จะรัน นะครับจะเริ่มทำไมถึงไม่โพสที่ กลุ่มเมื่อกี้นะครับเนื่องจากใน Database ของเรานะครับเราตั้ง กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มแรกเราก็จะมาทำที่กลุ่มนี้ก่อนนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจก็ผมก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะสอนไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงนะครับ อ่ะ เริ่มอัพรูปแล้วครับ สาบานได้นะครับ อันนี้สคริปต์มันจะขึ้นเองหมดนะครับ เราไม่ได้มานั่งกดเองนะครับ อ่ะ เริ่มโพสแล้วครับ ทำไมถึงขึ้นข้อความนี้นะครับ เพราะว่ามันกดพร้อมกัน สาม ครั้งรวดนะครับ มันเลยขึ้นว่าการอัปเดตสถานะยังว่างอยู่นะครับ โปรดเขียนอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันจะ refresh ให้เรานะครับ แล้วเราก็กลับมาดูว่ามันขึ้นไหม อ่า เริ่ม refresh เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาดูว่าขึ้นไหม ขึ้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้ อ่า ไปโพสในกลุ่มของอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เป็นกลุ่มของมราชภัฏนะครับ มราชภัฏสงขลานะครับ อันนี้เป็นตัว test เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวจริงที่เราจะไปโพสตามกลุ่มให้พวกท่านนะครับ อันนี้เป็นตัวทดลองนะครับ ให้ทุกท่านดูว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ นะครับ สามารถโพสได้จริงนะครับ เป็นช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับที่จะหาลูกค้าผ่านกลุ่มนะครับ ว่าหนึ่งการที่คุณโพสต์ครั้งหนึ่งเนี่ย กลุ่มจะเด้งถ้ามีคนออนไลน์ในช่วงนั้นอยู่นะครับ เขาก็จะเห็นว่ามีอะไรโพสต์เข้ามา เขาก็จะกดเข้ามาดูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่คุณจะเพิ่มลูกค้าที่เป็นตัวลูกค้าจริงๆของคุณนะครับ ครับ จะเปลี่ยนเพจแล้วนะครับ อ่า กลับไปที่เพจของเรานะครับ Kiss Me Like นะครับ อ่า นะครับ เราก็จะเพิ่มโพสต์เข้าไปครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันจะดำเนินการเองนะครับ คุณไม่ต้องนั่งทำอะไรนะ คุณแค่เปิดคอมไว้ คุณจะไปไหนก็ได้ ตีแบด เตะกอล์ฟ โดดยาง กระโดดว่ายน้ำนะครับ ส่องสาวเล่น Camfrog อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุยกับแฟนนะครับ เล่นกับหมานะครับ ไปเซเว่น ไปซื้อสโมกี้ไบค์ ไปไหน ไปนู่น ไปนี่ อะไรก็ไปครับ ไปครับ แล้วแต่ ขออย่างเดียวครับ แค่คุณเปิดคอมไว้นะครับ เปิดเน็ตไว้ด้วยแค่นั้นนะครับ คือสิ่งที่ iMacro สคริปต์ตัวนี้ต้องการนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็ test ให้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าโพสต์มันก็ อ่า นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับผม จะเริ่มทำการโพสต์ข้อความ เมื่อสคริปต์รันต่อไปนะครับ เราก็จะสคริปต์ก็จะเริ่มอัพรูปภาพนะครับผมอ่า เมื่ออันนี้ภาพกำลังโหลดนะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการกดคำว่าโพสต์นะครับ เพื่อให้โพสต์ข้อความเรียบร้อยครับ รอ refresh ที่จริงแก้ได้นะครับตรงนี้แต่ว่าขี้เกียจทำครับ ก็คือเผื่อไว้นะ เผื่อคนอื่นเอาไปใช้มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เผื่อไปไม่ตรงกัน อ่า อันนี้โพสต์รออนุมัตินะครับ เลยไม่ขึ้น อ่า ครับ อันนี้ก็เพจ บริการเพิ่มไลค์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยใช้บริการกับเราตลอดนะครับ เราก็พยายามจะหา ช่องทางนะครับ การที่จะทำให้เพจของลูกค้าทุกท่านนะครับ มีคนกดไลค์มีลูกค้าจริงนะครับ เรายินดีนะครับเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการให้คำแนะนำแล้วก็ให้บริการนะครับ เพิ่มไลค์ แล้วก็ auto post นี้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับสำหรับ ที่ใช้บริการเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ